ก็ได้ทำการซื้อรถไฟ หุ้มเกราะมาแล้ว ซึ่งเป็นรถไฟที่ดีมากๆนะรถไฟหุ้มเกราะเป็นรถไฟที่ดีมากๆ ซึ่ง มันก็กดได้เหมือนเดิมกระสุน นี่ มีกระสุนครบเลย สามารถให้คนอื่นนั่งได้ นี่ด้านบนก็เป็นแบบเหล็ก แบบนี้นะ นี่นะ นี่แบบนี้ การรีวิวรถไฟหุ้มเกราะโคตรดีอ่ะเป็นรถไฟที่ดีที่สุด เราสามารถออกได้ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าทางหน้าต่างได้ เวลาเราจะเข้าต้องเข้าแค่ ทางนี้ทางเดียวนะ ซึ่ง มันเป็นประโยชน์ต่อ เราได้ มันเป็นประโยชน์มากเลย มันไล่กู ในการเล่น เกม Dead rails เนี่ย แต่ตรงนู้นมันต้องมีตรงนี้ว่ะ เฮ้ยยัง ไม่โดนใช่ไหม อ่า ก็แค่นี้แล้วกัน